ครับสวัสดีเช้าๆนะครับผมครับ วันนี้ก็จะมาตัดมะขามหารูปทรงเช่นเคยนะครับผมเหลืออีก 4-5 ต้นนะครับผมครับ ก็เชิญท่านนายกเลยนะครับ
ครับสวัสดีสื่อทุกท่านนะครับ เรามาดูการตัดมะขามต่อนะครับ มะขามเนี่ยเวลาเราขุดจากธรรมชาติมาต้นนี้เป็นที่เขาโละสวนทิ้งนะครับ เจ้าของขายทิ้งหมดเลยนะก็จะได้รูปทรงประมาณนี้ครับเป็นมะขามฝักใหญ่ มะขามพันธุ์เกษตรนะครับนี่คือสิ่งที่ธรรมชาติให้มานะครับ ก็จะมีกิ่งก้านสาขาต่างๆนะค่อนข้างเยอะ อันนี้ถ้าเราทำบอนไซเนี่ย มันต้องมีรูปทรงที่ สวยกว่านี้นะครับเนื่องจากตรงนี้เนี่ยมันกิ่งก้านขึ้นเยอะแต่ถ้าไม้พวกนี้เนี่ยเอาไปจัดสวนในบ้านก็จะสวยงามเพราะว่าตัดเป็นช่อๆมันก็จะได้นะครับแต่บอนไซเนี่ยมันจะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นวิธีการคิดหารูปทรงไม้เนี่ย เราต้องฝึกตัดบ่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ยึดติด กับ หลักการที่เราเรียนรู้มาในอดีตนะครับอันนั้นมันก็แต่ยุคแต่ละสมัยเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน ไม้ต้นนี้นะครับถ้าอายุปลูกเนี่ยเป็นมะขามที่โตเร็วอย่างน้อยก็อายุ10 ปีขึ้นนะเพราะลงดินนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่เก็บฝักมาขาย แล้วก็เจ้าของสวนเขาจะรื้อทิ้งนะครับก็ทีมงานที่รู้จักกันไปขุดมาให้นะฮะอันนี้เวลาเราหารูปทรงไม้เนี่ยอันนี้เริ่มไม้เป็นทรงแนวตั้ง ทรงแนวตั้งก็จะขึ้นแบบนี้เนี่ยแต่ถ้าเราจะเปลี่ยนรูปร่างเขาเนี่ยเนื่องจากไม้ก็ขึ้นกระจายออกแล้วแต่ละชั้นแต่ละข้อมันค่อนข้างยาวนะครับ แล้วเราตัดจังหวะมาได้แต่เวลาทำมาจะไม่สวยเพราะจะดูแข็งนะครับเพราะว่าไม้มันค่อนข้างที่จะกลมใหญ่แล้วก็ทื่อๆแล้ววิธีการที่จะทำเนี่ยคือการเอน การจับไม้เอนนอนลงเนี่ยนะครับมันจะช่วยให้สรีระเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ พอเราเอนแล้วเนี่ยวิธีการเนี่ยก็ต้องเลือกลำแม่ก่อนลำดับแรกนะครับเดี๋ยวจะเอนลงให้ดูก่อนนะฮะแล้วผมจะชี้ว่าตรงไหนคือลำแม่ลำรองนะครับ ไป
เอ็นไปข้างไหน
วันนี้สาวๆเช้าๆไม่ได้ออกแรงนะครับมันไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้แรงหน่อยนะครับฝั่ง
คุณช้างสวัสดีครับผมครับสวัสดีเช่นกันนะครับสวัสดี
ล้มนอนไป
FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ตัดแต่เช้าหน่อยนะครับผม
ตั้งข้างหน้า
โอเค ได้ไหมออกมาโอเค พอเรา เอนนอนลงนะครับพอเอนนอนแล้วเนี่ย ไม้มันจะเริ่มเข้ารูปทรงกันแล้ว นะครับจากไม้ที่ตั้งๆเนี่ยครับมันจะเป็นพุ่มกระจาย แต่เราจับเอนนอนลงเนี่ยมันจะเริ่มเข้าฝักนะมันจะเริ่มมีรูปร่างที่พอที่จะทำบอนไซได้นะครับคราวนี้วิธีการเนี่ยเวลาเราทำไม้นะฮะเวลาถ้าไม้ที่เวลาล้มนอนลงเนี่ยอันนี้มันสำคัญลำนี้นะครับ เวลาดูไม้นะลำบน กับลำเนี่ยมันจะสำคัญนะครับ เนี่ยวิธีการตัดเนี่ยเราต้องพยายามหายอดเล็ก นะผมจะตัดให้ดูก่อนอ่ะตัดนี่เลยหัวใหญ่ๆจะไม่เอานะจะตัดช่องนี้ก่อน ตัดหายอดเขาก่อนนะครับ ตัด มา เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับจากไม้ที่แนวยืนๆนะฮะแล้วก็ มะขามถ้ารากไม่รอบเนี่ยจับเอนนอนจะสวยนะครับเพราะว่าไม้ปกติธรรมชาติรากจะไม่ครบนะฮะ
เอา
พอมันไม่มีรากบนแล้วเนี่ยเวลาเราเขี่ยดินออกเนี่ย ตุ้มเขาจะพอดีกับกระถางนะครับ ก็เป็นวิธีการเรียกว่าแก้รูปทรงไม้นะครับแล้วที่เราต้องตัดออกตรงนี้เนี่ยเนื่องจากมันเป็นสามแยกเลยมันมีอันหลังเนี่ยนะครับมันจะไม่สวยนั้นปาดข้างล่างให้สะอาดนะครับแล้วก็ใช้แต่กิ่งด้านบนไปทางเดียวกันทั้งหมด แล้วที่ท่านเห็นยาวๆเนี่ยนะครับพอวันหลังเนี่ยกิ่งแตกมาเหมือนไม้ผมเนี่ยครับแล้วก็ทำยื่นออกไปนะ
อ๋อ
ช่องยิ่งกว้างนะครับมันสามารถที่จะทำลีลาการดัดได้มันจะเพิ่มความสวยงามแล้วไม้ก็จะดู แปลกตานะครับแล้วรูปทรงอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่ซ้ำกันนะฮะมันคล้ายแต่ไม่เหมือนนะครับ มันคล้ายๆกัน ก็เป็นแนวทางที่ แบบใหม่นะซึ่งน้อยน้อยนะครับ ที่จะทำเอาไม้ต้นใหญ่ๆ สูงๆเนี่ยแล้วก็ล้มเอนนอนลงนะครับ แล้วก็กระถางก็มีปัญหานะเดี๋ยวนี้บ้านเราปั้นกระถางเก่งนะครับ จะพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวก็ได้ หรือปั้นเป็นลูกบอลกึ่งครึ่งวงกลมก็ได้นะครับประมาณนั้น เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปนะครับ
ครับแล้วก็มาดูต้นต่อไปนะครับ
มาดูต้นนี้ยิ่งทื่อใหญ่นะครับ มันจะเป็นง่ามยาวๆเลยนะไม้พวกนี้เราต้องอาศัยด้วยการล้มนอนลงนะครับ เพื่อเปลี่ยนสรีระ ให้เขาจากรูปร่างเดิมนะครับ อันนี้การล้มเนี่ยเวลาจะล้มนอนเนี่ยมันก็ต้องมองประกอบ แล้วเวลาท่านยังไม่แน่ใจนะครับ ให้ท่านดูดีๆนะฮะศึกษาดีๆก่อนนะครับ วิธีการเวลาเราล้มเนี่ยเราจะดูความโค้งของลำนี้ด้วยนะความโค้งเยี่ยวไหม นะครับ แล้วมันช่วงเนี่ยกิ่งเนี่ยมันมีสอดคล้องไปทางเดียวกันหรือเปล่าประมาณนั้นนะอย่าไปมองหมดนะครับ เราจะใช้ความสวยงามแค่ช่วงเดียวอ่ะ ล้มนอนไปทางขวาก่อน
คุณศิลปะสวัสดีครับ พี่ต๋องลู่ลมแรงๆเลยครับว่าซั่นครับผมครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะไม่ประกาศก่อนนะพอประกาศแล้วฝนจะมาทุกทีนะก็เลยต้องถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะไล่สดนะครับ พอล้มแล้วเนี่ยนะครับไม้จากสูงๆเนี่ยมันเริ่มเป็นระเบียบนะมันเริ่มจะเป็นทางเดียวกันนะ รอลง ไปเอามาดูไปเอาตัวมัน
ครับก็สวัสดี FC 38 ท่านนะครับผม
อ้าว
ครับ คุณเบียร์ สวัสดีหวัดดีครับนายกและทีมงานครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับครับ ผมมาดูตัดมะขามนะครับผมมะขามจากที่ไม่มีรูปทรงนะครับผมที่กิ่งก้านยาวๆนะครับผมครับตัดออกมาก็จะได้รูปทรงนะครับผม
วันนี้
ครับการตัดวางโครงสร้าง ขั้นตอนแรกก็สำคัญนะครับผมขั้นตอนนี้สำคัญมากๆต่อรูปทรงไม้นะครับผมครับ คุณอดิศักดิ์สวัสดีครับว่าท่าน ครับสวัสดีเช่นกันนะครับผมถ้าท่านไหนเอ่ยนามผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
สามตัดนี่ก่อน
ก็จะติดกับวัดหน่อยก็จะมีเสียงแทรกซ้อนหน่อยนะครับผมครับ พอดีเหลือจากเมื่อวานนี้นะครับผมก็เลยวันนี้ ก็เลยจะตัดให้เสร็จตอนเช้านะครับ ประมาณ5ต้นนะครับ ก็ตัด จะเสร็จแล้วต้นที่2นะครับผมครับ
ครับเราก็จะตัดแค่นี้นะครับเราจะใช้แค่ลำเดียวนะ แล้วก็ ไม้อย่างนี้ข้อดีเวลาทำเนี่ยมันไม่สูงมากนะครับแล้วก็วิธีการตัดเนี่ยเราต้องพยายามหาลำที่มันไปข้างหน้าหมดนะครับอย่าไปย้อนกลับถ้าย้อนกลับแล้วมันจะไม่เข้ากันนะวิธีการตัดไม้เนี่ยเราก็ดูนะครับ แล้วก็สำหรับนักขุดไม้นะครับนักขุดไม้ที่สายขุดเนี่ย พวกกิ่งเล็กกิ่งน้อยพยายามเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าบางครั้งการที่ท่านไม่รู้ท่านตัดทิ้งเลยเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่ท่านตัดเราต้องใช้นะครับนั้นท่านต้องเวลาขุดไม้ท่านอย่าตัดมาให้นะครับท่านต้องปล่อยเป็นโครงสร้างยาวๆใหญ่ๆมานะแล้วก็มันดีสำหรับ ท่านที่ เรียกว่ากำลังศึกษาการตัดไม้อยู่นะท่านจะได้มีโอกาสใช้ความคิดตัวเองนะครับ แล้วก็สำหรับสายขุดเนี่ยบางท่านก็ตัดสั้นๆเลยนะเอามาเนี่ยต้องมาเลี้ยงยอดใหม่ทั้งหมดนะครับเลี้ยงกิ่งก้านใหม่ทั้งหมด
ครับ
งั้นเวลาท่านขุดไม้มาควรจะให้มียาวๆไว้ก่อนนะครับ พอไม้ล้มนอนก็จะดูกระชับขึ้นนะเดี๋ยวมาดูต้นหนึ่งนะครับ ไม้ก็นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติให้มานะแต่มันจะขึ้นแกะกะอย่างเงี้ย นะครับก็เรียกเป็นความเป็นธรรมชาติเขาตรงเนี้ยเราต้องใช้เป็นประโยชน์นะแล้วก็ไม้ลักษณะนี้ดีที่สุดคือการจับนอนลงนะครับ นอนไปทางขวาเลย แล้วก็การบางทีการตั้งไม้เสร็จเราต้องหมุนนะครับหมุนคือหมุนหาเหลี่ยมเขา บางทีกิ่งเนี่ย เมนมันไม่ให้เราก็ต้องมีการหมุนเนี่ยนะครับเพื่อมันเข้ารูปร่างกัน
เอาเนี่ยเอามาล็อกไว้เนี่ยเดี๋ยวมันสิหมุน
มันหน่อย
หมุนมันหลุดตุ่มลง
มันเลย
พอแล้วบ่ต้องเฮ็ด ได้อยู่
บ่ขีดแขน
นะครับตอนนี้ก็จะ ยุ่งยากนิดหน่อยนะครับเนื่องจากจังหวะขึ้นต่างๆเนี่ย ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเราต้องพยายามหารูปทรงให้เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดอันนี้ก่อนนะครับ ตัดนี่ก่อนเลยครับ ใครมาช่วยแบกไว้หน่อยนี่หนัก
คุณวราโชติ สวยงามครับท่านครับผมขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณ FC 40 กว่าท่านนะครับผม
ครับก็จากไม้ที่สูงๆนะครับ วิธีการตัดไม้เนี่ยเราเรียกว่าตัดภาพรวมเนี่ยอย่าให้มันหนีลำแม่เยอะนะถ้ามันนอนเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยมันควรจะนอน คือจับคู่ไปกับลำแม่เนี่ยนะครับเวลาตัดไม้สังเกตนะมันจะไป ความสูงเนี่ยมันระยะมันเนี่ย มันจะไปกับลำแม่นะครับนี่คือวิธีการตัดไม้นะครับถ้ามันมีกิ่งยอดต่างๆให้เลือกควรจะต้องเลือก ลำที่มันขนานไปกับทางแม่นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันเวลาเราตัดเนี่ยต้องพยายามตัดให้มัน ไปกับลำแม่ให้ได้นะครับแล้วไม้มันก็จะเกาะกลุ่มกันไปจะทำให้ภาพมันสวยงามขึ้นนะครับแล้วก็ไม้อย่างนี้จะสร้างจบแล้วนะจะสร้างจบแล้วเราดีลาใส่เข้าไปนะครับ มันไม่ได้ทำกิ่งซ้ายกิ่งขวานะลู่ไปข้างหน้านะเป็นทางเดียวกัน นะครับ
ต้นเล็ก ต้นนี้ต้น ต้นนี้ก่อน เหลือสองต้น
ลากตัวนี้มา
ต้นนี้สวยจัง
ครับก็ไปดูต้นต่อไปเลยนะครับผมครับ
ลากไปไหน
ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ครับก็ยังเหลืออีก2ต้นนะครับผม FC จะดูต่อหรือเปล่านะครับ ถ้าจะดูต่อก็หัวใจรัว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 ให้หน่อยนะครับ
ต้องขยับมาถึงมาแล้ว ครับต้นนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะล้มไปทางด้านขวามือนะครับ
ข้างพี่บ่
ขยับโคนไปนู่นก่อนแล้วลง
กดลงไป ดึงลง
เอาตัวนี้ออกก่อนบ่
ได้ออกผม
ครับขอบคุณสำหรับหัวใจรัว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 นะครับผมครับ ครับก็เหลืออีก2ต้นนะครับผมครับ
นอนไปนอนไปเรื่อยๆนอนลงนอนลง
ขอบคุณสำหรับหัวใจรัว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 นะครับครับกำลังใจนะครับผมครับ สาวๆบอกอยากได้กำลังใจแบบนี้แหละ
<laughs>
โอ้โหหัวใจหลั่งไหลมาไม่หยุดเลย
ตากล้องลบ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
กับไม้รูปทรงอย่างนี้การแก้ไข ทำให้สวยต้องล้มนอนนะครับผมครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครที่จะคิด ทำนะครับผมครับ ครับถ้า FC ท่านใดได้ติดตามเที่ยวก่อนก็จะมีตอนที่ตัดมะขามเที่ยวก่อนนะครับผมไอชุดนั้นก็ กิ่งโครงสร้างก็ใหญ่นะครับผม ครับรูปทรงก็ช่วยให้เราได้ทดระยะเวลา ครึ่งต่อครึ่งนะครับผมครับ ทำตามโครงสร้างสรีระรูปทรงของเขานะครับครับ ไม้แต่ละต้นก็จะมีจุดสวยงามของเขาอยู่ในตัวนะครับ เพียงแค่ว่า ศิลปินผู้สร้างจะ
ลงมาต้องฝุ่นลง
หาจุดสวยงามของเขาเจอหรือเปล่านะครับผมครับ
เอาข่างไว้ได้ตรงไหน
ซ้ำนี่ก็ได้ยี่ดอก เอายับไปทางยี่ตุยอีก อีกยับไปอีกพอ คุณเบิร์ดเล่นอะไรกันแต่เช้าครับเนี่ยว่าสัน คุณเบิร์ดสวัสดีครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับคุณเบิร์ดวันนี้ เล่นมะขามนะคุณเบิร์ด อยู่ใกล้ๆมาได้นะรออยู่
เก้าอี้ตัว เดี๋ยวขอนั่งมุมต่ำดูก่อนนะครับเพราะมันต้องตัดแต่งใหม่รอบ มันจะมีปัญหาเรื่องท่อนใหญ่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวกำลังหาวิธีแก้อยู่นะว่าที่จะแก้ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ฮัลโหล
ก็ตอนนี้
รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวค่อยตัด
ครับได้8 โมงแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะครับต้นนี้เดี๋ยวต้องขอ
7:55 เดี๋ยว
ต้องใช้กล้องช่วยนะ
8:15ก็จะประชาสัมพันธ์ครั้งหนึ่งครับแล้วก็จะปิด
ครับก็ ตรงกลาง
ขยายเสียงนะครับ
ลำมันใหญ่นะครับผม
ทำบุญเวลา 8:30
ก็จะตัดทดลงมาหรือจะเอายังไงก็รอดูนะครับผม ว่าท่านนายกจะแก้ไขอย่างไรนะครับผมแต่ถ้าดูโดยภาพรวมก็โอเคนะครับแต่มันยังไม่ถูกไม่โดนนะครับผมครับ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับผมการวาง โครงสร้างให้เขานะครับผมครับ ก็จะทำให้ความสวยงามมีนะครับผม ถ้าตัดผิดก็สวยเหมือนกันนะครับผมแต่แค่ว่าสวยมากสวยน้อยแค่นั้นเองนะครับผมครับ
ต้นนี้เลย
ครับไม้จากที่ดูแข็งๆตรงๆนะครับผมพอปรับ จับล้มนอนลงก็ กิ่งก้านเขาก็จะไปด้วยกันนะครับผมเพียงแค่ว่าเราต้องมา ตัดระยะให้เขาเข้ากันให้ได้นะครับผมครับ ตัดตามระยะกิ่ง ให้เขาเข้ากันให้ได้นะครับผมต้องหาเหลี่ยมหามุม ครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าโดยสายตาของเราจะเก็บภาพได้ไม่หมดนะครับผมท่านนายกก็เลยใช้ วิธีการเอากล้องถ่ายแล้วก็ ดูนะครับผมจะได้เก็บ ได้หมดนะครับผม ครับ วิธีการแก้ไขนะครับผมครับถ้าเรามองโดยภาพรวมมันก็ เก็บภาพไม่หมดนะครับผม ก็ต้องใช้เวลานิดหน่อยนะครับผม FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆรัวๆนะครับผมครับ เห็นหัวใจทีไรมันก็ชื่นใจทุกทีนะครับ
เอาไปโดน
คุณนพพงษ์ว่านี่สวัสดีนพพรวะโอ้ คุณนพพร สวัสดีครับอ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยนะครับเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์มา นานนะครับผมก็จำผิดจำถูกนะครับผมครับ
ตัด
ตัดแบบนี้
ครับเราจะตัดให้สั้นลงนะครับตัดแค่นี้
เอาดิขยับนี้
ขยับโต๊ะนะตัดให้มัน
ยกขยับตกไป
ตัดมาช่วงแค่นี้
ดันดัน ดันกด
บ่แม่นเอาไม้มาค้ำไว้ อยู่แล้วอยู่แล้วพอแล้ว
ตัดแค่นี้
โอ้ยนอนอยู่กับมัน
ตัด
เด็กไม่ถูกันไป
ตัดสั้นเข้าไปเฉียงแบบนี้ดีแล้วตัดเข้าไป ปาดหัวมันปาดให้มันอย่าเป็นปมเนี่ยปาดให้มันเล็กๆมันโค้งสวยๆนะ ปาดหัวมันแนวนอน โอเค
ครับก็ ประมาณนี้นะครับผม
เขาอีก
เดี๋ยวสิเอาผ้าออกง่ายบ่ คันเอาผ้าออกง่ายก็สิถ่ายก่อน
ก็ คงตัดเป็นต้นสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปทานข้าวกันแล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวไปทานข้าวกันนะครับ
ครับก็ต้องขออนุญาตลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณ FC ทุกคนทุก